สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงมาตรวัดใน SEM เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ นะครับ คลิปที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ที่พูดถึงมาตรวัดของ SEM นะครับ เราก็ไป เกริ่นไปหนึ่งรอบแล้วนะครับสำหรับ วันนี้นะจะเป็นส่วนขยายนะครับ ซึ่ง รายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในการวิเคราะห์นะครับ SEM นั้นจะแยกเป็นสองส่วนก็คือส่วนของโครงสร้างกับส่วนของมาตรวัดนะครับ ที่ได้รับการพัฒนาจากสถิติตัวเก่าๆนะครับ ถ้าเราพูดถึงสถิติตัวเก่าๆนะครับก็คือการวิเคราะห์ ที่พัฒนานะครับมาจาก Multiple Regression นะครับ SEM นั้นได้รับการพัฒนามาจาก Path Analysis Path Analysis ได้รับการพัฒนามาจาก Regression นะครับ ดังนั้น ถ้าเรามาดูนะครับในโมเดล Regression นะครับ เราจะพบว่า มันมีการระบุนะครับ ไอตัว error term ของโมเดลนะครับ ก็คือ อี หนึ่ง นะครับกับ อี สอง นะครับ อันนี้ก็คือกำหนดให้ตัวนี้เป็น x ตัวนี้เป็น y นะครับ อี หนึ่ง ก็คืออผลนะครับเป็น residual หรือ error ของอ ที่มีโมเดลที่มีตัวแปรนะครับอิสระ สาม ตัว แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแปรตาม ส่วน อี สอง นั้นก็เป็นโมเดลที่มีตัวนี้เป็นตัวแปรอิสระ และตัวนี้เป็นตัวแปรตามนะครับดังนั้นนะครับมันมีการระบุนะครับ error term ของการทำนายโมเดลนะแต่มันไม่มี error term ของมาตรวัดครับ นะไม่มี error term ของมาตรวัดนะครับ error อี หนึ่ง ตัวนี้นะครับเป็น error term ของอการทำนายโมเดลในส่วนที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเอาตัวนี้เป็น y predict นะครับแล้วไปทำนายนะครับตัวโมเดลนี้นะครับก็จะเข้าข่ายลักษณะของ ทู เอช แอล เอช นะครับซึ่งเป็นการพยายามขจัดนะครับตัว error term จากการวัดของตัวอะไรครับตัวนี้นะครับออกมานะครับทำให้นะครับตัวแปร นะครับมีความบริสุทธิ์มากขึ้นนะครับ error term ถูกขจัดออกไปนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ regression นะครับ ถัดมาเรามาดูของแบบจำลองสมการโครงสร้างบ้างนะครับแบบจำลองสมการโครงสร้างก็คือการพยายามที่จะ ในส่วนของมาตรวัดนะครับพยายามที่จะดึงส่วน error term นะโดยมีความเชื่อว่านะครับการวัดนั้น มันไม่สามารถวัดได้ ด้วยค่าที่แท้จริงนะครับ ก็คือ true score นะครับมันมักจะมี error term ติดมาด้วยนะครับเราพยายามที่จะทำให้ error term นั้นน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่อย่างไรเราก็เชื่อว่า error term นั้นมันยังคงมีอยู่ในการวัดนะครับ จะมากจะน้อย ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือเข้าใกล้ศูนย์นะครับ แต่ถ้าวัดได้ไม่ดีก็คือ error เยอะนะครับดังนั้นนะครับคนที่ใช้ regression จะมีความเชื่อว่ามาตรวัดนั้นปราศจาก error term นะครับ มาตรวัดนั้นปราศจาก error term และเชื่อว่าข้อคำถามที่ใช้ในการวัดแต่ละข้อนั้นมีน้ำหนักเท่ากันนะครับ นี่คืออสิ่งที่ซ่อนอยู่ใน regression แต่ถ้าเกิดอยู่ใน SEM นั้นนะครับ จะพบว่านะครับเขามีความเชื่อว่าแต่ละตัวนั้นมีอิทธิพลต่อการวัดนั้นแตกต่างกัน มีน้ำหนักต่างกันนะครับ ดังนั้นนะครับ factor loading ก็จะทำให้เรานั้นทราบว่าตัวแปรแฝงนั้นนะครับ อธิบายผ่านนะครับตัวชี้วัดไหนดีที่สุดนะครับ แต่ละการวัดก็จะมี error term ติดอยู่ นี่คือสิ่งที่เรานะครับพัฒนาขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะนะครับ remove error term ออกไปจากการวัดนะครับทำให้การวัดนั้นมีความน่าเชื่อถือนะครับ นอกจากการพยายามดึง error term ออกจากการวัดแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้จากการวิเคราะห์ SEM ก็คือว่ามันให้ suggestion นะครับ หรือคำแนะนำในการปรับโมเดลนะในส่วนของโครงสร้างกับส่วนของการปรับมาตรวัดนะครับ ส่วนของโครงสร้างก็คือแนะนำ regression weight นะครับ ก็คือถ้าเราวิเคราะห์ regression ปกติเนี่ย มันจะไม่มีคำแนะนำนะในการปรับโมเดลนะครับว่ามันควรจะมีอิทธิพลจากนะครับ play ไปที่ inform นะครับอันนี้นะครับ ซึ่งเราจะได้คำแนะนำนี้จาก modification indices นะครับ ซึ่งถ้าเราดูว่าตัวไหน เอ็ม ไอ สูงสุด เราก็อาจจะตัดสินใจว่ามันมีเหตุผลรองรับหรือไม่นะครับถ้าเกิดมีเหตุผลรองรับ เราก็สามารถที่จะโยงความสัมพันธ์ ทั้งที่โมเดลเริ่มต้นเราไม่มีนะครับ ไม่มีเส้นนี้ แต่นะครับเราสามารถที่จะนะครับเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ถ้า เอ็ม ไอ มันแนะนำหรือ Modification indices มันแนะนำและขณะเดียวกัน เราก็สามารถหาเหตุผลรองรับในการที่จะอธิบายปรากฏการณ์นี้นะครับ อันนี้ก็คือส่วนคำแนะนำในส่วนของโครงสร้างนะครับ คลิปนี้เราเน้นที่มาตรวัดดังนั้นนะครับ เราก็จะมาดูที่มาตรวัดด้วยนะครับ มาตรวัดนั้นมันยังให้คำแนะนำในการปรับโมเดลมาตรวัดนะครับ ซึ่งการปรับโมเดลมาตรวัดนั้นนะครับ เราก็นะครับได้รับคำแนะนำในการโยง covariance นะครับ ซึ่งการโยง covariance นั้นจะมีหลายรูปแบบนะครับ แต่รูปแบบที่เราพอจะยอมรับได้ก็คือการโยง covariance ระหว่างตัวชี้วัดนะครับ อย่างเช่น inform หนึ่งกับ inform สี่ นั้นนะครับมันมีความสัมพันธ์กันสูงนะครับ ซึ่งโปรแกรมก็จะทำการประเมินออกมาแล้วพบว่านะครับ error term ของตัวนี้กับตัวนี้มันมีความสัมพันธ์กัน หรือนะครับถ้าเราไปทดสอบ correlation ก็จะพบว่า inform หนึ่งกับ inform สี่ นั้นมันมีความสัมพันธ์กันนะครับ ซึ่ง เรานะครับ เพราะว่ามันมี สี่ ตัวใช่ไหมครับ มี สี่ ตัวซึ่งนะครับค้นพบว่ามีความสัมพันธ์กันก็แสดงว่าไอ้ตัว residual นะครับมันมีความสัมพันธ์กันนะครับ ซึ่งจะทำให้นะครับถ้าเราโยง covariance กันระหว่าง error term ของตัวนี้ เราก็จะเป็นการปรับนะครับโมเดลมาตรวัดให้มีความน่าเชื่อถือหรือ correct มันให้มันถูกต้อง ครับอย่างเช่นโมเดลนี้ก็จะเป็น ยู เอฟ สาม กับ ยู เอฟ ห้า นะครับ หรือตัวนี้ก็จะเป็น พี สอง กับ พี สาม นะครับ ส่วนการโยงค่า measurement นะครับ แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องโยง เพราะว่าถ้าโยงค่า measurement เมื่อไหร่นะครับ ถ้ามันไม่มีเหตุผลพอนะครับมันก็ไม่แนะนำผมก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับ ดังนั้นการโยงค่า measurement ต้องระมัดระวังนะครับ แต่ถ้าภายใน measurement นะครับ มันก็มีความหมายว่าตัวแปรเดียวกันอธิบายผ่าน indicator นั้นมันสามารถที่จะมีความสัมพันธ์กันได้นะครับ มัน acceptable ก็คือยอมรับได้นะครับ ทีนี้ถัดมา เรามาดูมาตรวัดกันนะครับ เพราะว่า ในคลิปแรกนะครับหรือคลิปที่ พันสามร้อยสิบ นั้นผมไม่ได้อธิบายละเอียดเรื่องนี้นะครับ ผมก็จะขอเพิ่มเติมในคลิปนี้นะครับ ถ้าเราในดูในโมเดลมาตรวัดของ simple นะครับ regression model เนี่ยนะครับ เราจะพบว่า x ส่งผลต่อ y แล้วก็มี residual นะครับ ถ้าเราถอดโมเดลออกมานะครับ ถอดแยกนะนะครับ deconstruct นะครับ มันก็คือเอาโมเดลมาตรวัดเนี่ยมาดูทีละเส้นนะครับ เราจะพบว่านะครับ playful ตัวนี้ก็คือ x ครับนะมีลูกศรไปนี้ก็คือตัวนี้คือ y นะครับ แล้วก็นะครับมันคือสมการตัวหนึ่งครับ สมการ simple regression โดยตัวนี้เป็น x ตัวนี้เป็น y แล้วก็ตัวนี้เป็น residual นะครับ หรือเราจะถอดอย่างนี้ก็ได้นะครับตัวนี้เป็น x ก็คือ independent variable ตัวนี้เป็น y ก็เป็น dependent variable นะครับ ตัวนี้เป็นวงรีใช่ไหมก็เป็น latent ครับ ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมก็เป็น indicator นะครับคำอธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าเมื่อตัวนี้เป็น x ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนครับ เป็นสาเหตุ แล้ว y เป็นผลกระทบนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดภายหลังก็เป็นผลกระทบนะครับ e ก็คือส่วนที่อธิบายไม่ได้นะครับ ดังนั้นลักษณะตัวนี้โมเดลนี้เรียกว่าเป็นโมเดลแบบ reflective measurement model นะครับ ซึ่งนะครับในโมเดลมาตรวัดของ SEM นั้นนะครับ default นะครับก็คือมาตรวัดจะเป็นลักษณะแบบ reflective measurement model นะครับ หลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่า reflective measurement model ก็นะครับไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่านะครับโมเดลที่เราสร้างใน SEM นะครับมันเป็นแบบ reflective measurement model ส่วนท่านใดสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ประเด็นของ reflective measurement model กับ formative measurement model ทีนี้ถ้าเราแยกนะครับตัวโมเดล construct ตัวนี้นะครับ มันจะได้อยู่ ส สี่ สมการนะครับ สี่ สมการก็คือนะครับจะพบว่านะครับตัวแปร x นั้นเป็นตัวแปรเดียวกันนะครับ playful ตัวนี้นะเป็นตัวแปร x นะฮะเป็นตัวแปรเดียวกัน แต่ y นั้นจะแตกต่างกันนะ y ตัวนี้สมการนี้เป็น พี สอง y สมการนี้เป็น พี สาม y สมการนี้เป็น พี ห้า y สมการนี้เป็น พี หก นะครับ ส่วน อี เจ็ด ก็คือ residual ของสมการที่หนึ่งนะครับ อี แปด ก็คือ residual ของสมการที่สอง อี เก้า ก็คือ residual ของสมการที่สาม อี สิบเก้า ก็คือ residual ของสมการที่สี่นะครับ โดยถ้าเกิดเราพิจารณาตัวนี้เราตัวนี้ก็คือเป็นสาเหตุ ตัวนี้เป็นผลกระทบ ตัวนี้เป็น x ตัวเป็นเป็นเป็น y นะครับ โดยที่นะครับสาเหตุนะก็คือ play นะครับ ส่วนผลกระทบก็คือ พี สอง พี สาม พี สี่ พี ห้า เรามักจะเจอว่า x มีหลายตัวและ y มีตัวเดียวถูกต้องไหม <laughs> แต่ถ้าเรา decompose มันก็คือ deconstruct มันเราก็จะพบว่าสมการเนี้ย construct เนี่ยมันซ่อนด้วย regression อยู่หลายสมการนะครับก็คือ สี่ สมการนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่านะครับตัวนี้นะครับมันก็คือสมการ regression นะครับหรือเป็น simple regression ตัวหนึ่งนะครับแต่สร้างเป็น สี่ สมการนะครับ โดยที่ตัวแปร x นั้นเราไม่รู้นะนะครับ เราไม่รู้อยู่นะครับ แต่ว่ามันเป็น x เดียวกันนะครับ แต่ y เรารู้นะนะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับก็คือ residual นะครับ residual ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนอธิบายได้ดีกว่า เราก็ต้องดูที่ค่านะครับคำว่าอธิบายได้ดีกว่าก็คือการเปรียบเทียบถูกต้องถูกต้องไหมนะครับ เราอยากจะรู้ว่านะครับตัวแปรแฝงเนี่ย x ตัวนี้อธิบาย y ตัวนี้ตัวไหนได้ดีกว่ากันนะครับคำว่าได้ดีกว่ากันก็คือการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบก็จะต้องปรับให้มันเป็น standard นะครับเป็น standard อ่าพอเป็น standard แล้วก็เปรียบเทียบได้นะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้มา factor loading ตัวนี้เยอะสุดก็คือจุดเก้าสอง ดังนั้น playful นะครับ x ตัวนี้อธิบายผ่าน y ตัวนี้ได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับ สาม ตัวที่เหลือนะครับ ส่วนตัวนี้ได้น้อยกว่าเพื่อนคือจุดเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็คือตัวแปรแฝงตัวนี้หรือ x ตัวนี้อธิบายผ่านตัวชี้วัดนี้ได้น้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะครับแล้วอธิบายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็คือ playful อธิบายผ่านตัวชี้วัดนี่คือ พี สาม เนี่ยประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราเอาจุดเจ็ดหนึ่งเนี่ยยกกำลังสองจุดเจ็ดหนึ่งยกกำลังสองก็ได้จุดห้าหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับ playful ตัวนี้อธิบายผ่าน พี สาม ได้เกินครึ่งนะครับ ก็คือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ล่ะอธิบายได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่ใช่สิอ่าเอาจุดเก้าสองยกกำลังสองได้จุดจุดแปดห้าก็คืออธิบายได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้มานะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับสมมติว่าผมทำการนะครับทบทวนวรรณกรรมนะการทบทวนวรรณกรรมจะแยกเป็น สอง มิตินะครับ ทบทวนวรรณกรรมในเชิงมิตินะ content กับทบทวนวรรณกรรมเชิงสถิตินะครับดังนั้นนะครับการทบทวนวรรณกรรมนะจะมีอยู่สอง สองด้านนะสองด้านนะครับ เราจำเป็นจะต้องทบทวนทั้ง สอง ด้านหนึ่งทางด้านสถิตินะครับว่า สถิติที่เราใช้อย่างเช่น SEM อย่างเงี้ยมีใครใช้บ้างนะเขาใช้ยังไงนะครับสองมิติ content content ก็คือเราใช้ตัวแปรอะไรบ้าง content อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นการช่วยเหลือนะครับ สมมติว่าผมดูที่ การช่วยเหลือนะผมก็ทบทวนวรรณกรรม มีใครใช้การช่วยเหลือบ้างนะครับในงานแล้วเขาใช้วัดกันยังไงนะครับ ผมก็ไปได้มานะมี สิบสี่ ข้อนะครับนะสิบสี่ ข้อ ทีนี้ใน สิบสี่ ข้อนั้นนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้กับ SEM นะครับ เราไม่รู้นะนะครับ เราต้องมาจำแนกก่อนนะครับสมมติว่าผมจำแนกแล้วนะครับ ผม อาร์ เอ็ม ก็คือ Reflective Measurement Model เอฟ เอ็ม ก็คือ Formative Measurement Model ทีนี้จำแนกยังไง ผมยกตัวอย่างเช่นคำถามข้อที่สอง นะครับ สมมติว่ามันมีกิจกรรมสักกิจกรรมหนึ่งนะครับ กิจกรรมสักกิจกรรมแล้วเราอยากจะช่วยเหลือ คนที่รับผิดชอบ นะครับ เราอยากจะช่วยเหลือคนรับผิดชอบนะครับ เราก็เสนอตัวช่วย เออ นะครับ ฉันช่วยไปซื้อของไหมนะครับ ฉันช่วย ติดต่อคนให้ไหมนะครับ อ่า นะครับ ฉันช่วยรับผิดชอบงานส่วนนี้ได้ไหมนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือเขาต้องเกิดความต้องการที่จะช่วยเหลือก่อน แล้วค่อยไปช่วยงานนะครับ ดังนั้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็หมายความว่าตัวไหนเกิดก่อนครับ ความต้องการจะช่วยเหลือเกิดก่อน แล้วค่อยเสนอตัวช่วยและช่วยนะครับ ดังนั้นนะครับ ลักษณะนี้เรียกว่า reflective measurement model นะครับ ทีนี้หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ หมายความว่าเมื่อมีกิจกรรมแล้วนะครับนะครับ เขาอยากจะช่วยเหลือ เขาก็ให้ข้อมูลยกตัวอย่างเช่นเธอมีงานนะครับเกิดขึ้นมานะมีงานเกิดขึ้นมานะครับแล้วเราอยากจะช่วยเหลือเป็นไงครับ เราอยากจะช่วย เราก็จะเสนอบอกว่า เออ งานนี้นะครับเอ่อมีคนคนนี้นะเขารับผิดชอบเรื่องนี้นะครับ ฉันสามารถแนะนำให้นะครับ อันนี้คือเราให้ข้อมูลนะให้ข้อมูลกับคนรับผิดชอบ นะครับ ให้ข้อมูลกับคนรับผิดชอบ ดังนั้นนะครับ มันจะต้องเกิดความช่วยเหลือก่อนนะครับ เกิดความช่วยเหลือก่อน เราค่อยให้ข้อมูลว่า เออ ถ้าเธอทำเรื่องนี้นะนะครับ เธอรับผิดชอบเรื่องนี้นะ ฉันรู้จักคนนี้นะ สามารถช่วยเธอได้ นะนะครับ ดังนั้นนะครับ มันจะต้องเกิดนะครับ ความต้องการที่จะช่วยเหลือก่อนนะครับต้องเกิดความต้องการที่ช่วยเหลือก่อน แล้วค่อยออกเป็น action มานะคำว่า action ก็คือช่วยงาน นะช่วยให้ข้อมูล นี่คือ action นะครับ ดังนั้นนะครับ การช่วยเหลือนั้นเกิดก่อนนะครับ แล้ว action ที่ตามมาก็คือนะครับข้อ สอง กับข้อ สิบหก ลักษณะนี้เรียกว่า reflective measurement model ทีนี้ผมมาให้ดูตัวอย่างอีกนะครับตัวอย่างหนึ่งก็คือนะครับ แบบ Reflective Measurement Model แบบ Reflective Measurement Model นั้นนะครับเป็นไงครับ ผมยกตัวอย่างเช่นการเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ เรานะครับยกตัวอย่างเช่นทำไมเราต้องเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยนะครับสมมติว่ามีงานงานหนึ่งนะครับเรา เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมันหมายความว่าเราต้องการช่วยเหลือไหม มันไม่เสมอไป นะการเข้าร่วมกิจกรรมมันมีความหมายว่าอะไรครับมันมีเรื่องผลประโยชน์การเสียโอกาส นะครับการมีมีผลประโยชน์มีการเสียโอกาสนะครับค่าเสียโอกาสนะครับถ้าไม่เราเราไม่รู้เนี่ยว่าการเข้าไปเนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อเราหรือไม่มีประโยชน์ต่อเราถูกต้องไหมครับมันยังมีความต้องการช่วยเหลือครับ แต่มันมีเรื่องอื่นนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องยกตัวอย่างเช่นนะครับมันมีงานงานหนึ่งแล้วเราจะเป็นจะอ่าเราอ่าจะต้องการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าเราต้องการช่วยเหลือนะ นะครับมันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องก่อนนะครับเอ๊ะงานนี้มันจะมีประโยชน์ต่อเราไหม ถ้าเรามีเราก็เข้าร่วมกิจกรรม ถ้าเราไม่มีนะครับเอ้ยมันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับฉันเลยฉันก็ไม่เข้าร่วมกิจกรรม นะฉันเข้าร่วมเพราะอะไรครับเพราะคาดหวังมันมีประโยชน์ แล้วฉันที่ฉันไม่เข้าร่วมเพราะอะไรครับเพราะฉันคาดหวังมันไม่มีประโยชน์ นะครับไม่มีประโยชน์มันเสียเวลาฉันก็ไม่เข้าร่วมถูกต้องไหมครับดังนั้นนะครับ x ตัวนี้มันก็คืออะไรครับผลประโยชน์ y ตัวนี้ก็คือการเข้าร่วมนะครับก็คือผลประโยชน์เป็นสาเหตุ ว่าการเข้าร่วมเป็นผลกระทบ นะครับแล้วถ้าเกิดนะครับตัวแปรตามเราไม่ใช่ผลประโยชน์นะครับมันเป็นการช่วยเหลือนะครับการช่วยเหลือถูกต้องไหมครับการช่วยเหลือเราจะเห็นว่านะครับ เมื่อเราเข้าร่วมกิจกรรม นะครับ แล้วเราจะส่งผลต่อ ความช่วยเหลือไหม นะครับมันไม่ใช่ความช่วยเหลือส่งผลต่อการเข้าร่วมกิจกรรมแต่เป็นการเข้าร่วมกิจกรรมส่งผลต่อการช่วยเหลือ นะครับ หรือนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนี้ก็ได้นะครับ ทำไมเราต้องปลอบประโลมใจฮะข้อที่สิบสี่ครับข้อที่สิบสี่นะครับช่วยปลอบประโลมใจทำไมเราต้องปลอบประโลมใจ หนึ่งเราต้องเห็นเขาแล้ว อะไรทำให้เราต้องไปปลอบประโลมใจเขาเราต้องเห็นเขาน่าสงสารก่อน นะฮะเราต้องเห็นเขาน่าสงสารน่าเวทนาน่าสงสารเราก็เลยไปปลอบประโลมใจ ถูกต้องไหมครับอันไหนเกิดขึ้นก่อน มันต้องเกิดความน่าสงสารความเกิดความเวทนาก่อนเราค่อยไปปลอบประโลมใจนะครับเมื่อเราปลอบประโลมใจแล้วเป็นไงครับอ่าก็เป็นผลที่ตามมานะครับมันไม่ใช่การปลอบประโลมใจนะครับอ่า อ่าที่มาจากการช่วยเหลือครับ เมื่อเราปลอบประโลมใจนะครับเขาก็แสดงว่าเราช่วยเหลือเขา เหมือนกับอะไรครับ เหมือนเราไปเห็นขอทานนะครับเราขอทานคนนึง ขมุกขมัวใช่ไหมนะครับเราเกิดเวทนาก่อน สงสารเวทนา เราจึงช่วยเหลือเขาช่วยปลอบประโลมใจ หรือเขาซุกทุกมาทุกมาอ่ะนะสมมติว่าอกหักรักคุดอะไรเงี้ยนะ อ่ะเราเวทนาเขาก่อนนะครับเห็นเขาเศร้าสร้อยเหงาหงอยเราก็ไปปลอบใจเขานะครับก็กลายเป็นนะครับพอเราปลอบใจเขาก็กลายเป็นการช่วยเหลือเขานะครับลักษณะนี้นะครับ เรียกว่า formative measurement model นะครับเพราะนะครับข้อนะครับสิบข้อแปดกับข้อสิบสี่นั้นมันเกิดขึ้นก่อน นะครับมันข้อแปดกับข้อสิบสี่นั้นเกิดขึ้นก่อนแล้วส่งผลต่อการช่วยเหลือก็คือตัวแปรแฝง ลักษณะนี้เรียกว่า formative measurement model นะครับอ่า formative measurement model ทีนี้นะครับในโมเดลหนึ่งๆนั้นนะครับแน่นอนครับอ่าถ้ามันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ SEM นะครับเราเราไปหยิบมาเฉยๆเนี่ย มันอาจจะไม่เหมาะสมกับ SEM ก็ได้เพราะ มันมีผสมกันนะครับมีผสมกันนะครับในส่วนบางตัวนั้นอาจจะเป็น reflective measurement model นะครับก็คือมีการช่วยเหลือแล้วส่งผลต่อ action นะครับ action นะครับเราต้องการช่วยเหลือเราก็เลยสร้างความมั่นใจนะครับเหมือนกับคนนึงนะครับ ได้รับภารกิจมา ได้รับกิจกรรมมาทำงานมาเราอยากจะช่วยเหลือคนนั้นทำยังไงครับเราก็ต้องให้กำลังใจสร้างความมั่นใจ นะครับ สร้าง ให้ความมั่นใจกับเขาว่าเธอต้องทำได้แน่ๆ นะครับเพราะเราอยากจะช่วยเหลือไงเราก็ต้องสร้างความมั่นใจให้เขานะครับเธอต้องทำได้แน่ๆนะครับหรือนะครับอ๋อถ้าเธอรับผิดชอบเรื่องนี้นะครับฉันช่วยทำเรื่องนี้ไหม นะครับฉันช่วยทำเรื่องนี้ไหมนะครับดังนั้นเขาต้องการเขาต้องมีความช่วยเหลือนะครับความต้องการจะช่วยเหลือก่อนนะครับหรือนะครับ ให้ยืมของนะครับยกตัวอย่างเช่นเขาทำเรื่องนี้เออเธอจะต้อง อ่าสมมติว่าเขารับกิจกรรมให้เป็นอะไรครับ พาไปทัศนาจรนะฮะฉันมีรถนะเธอใช้รถฉันได้นะครับในราคาถูกหรืออะไรเงี้ยนะครับหรือรถฟรีนะครับให้ยืมวัตถุสิ่งของลักษณะนี้นะครับก็เป็นความต้องการที่จะช่วยเหลือนะครับหรือ แนะนำข้อมูลนะครับเธอติดต่อคนนี้สิเธอทำเรื่องนี้เธอติดต่อคนนี้สิเพราะว่าเขาทำเรื่องนี้อยู่นะครับมันสามารถที่จะทำให้เธอนะครับ ทำงานได้ราบรื่นนะไม่มีปัญหาหรือแสดงความเต็มใจช่วยนะครับเออถ้าเธอติดติดขัดอะไรเนี่ยนะครับเธอก็บอกฉันนะนะครับอ่าอ่าก็คือเป็นไงครับ เมื่อเราต้องการช่วยเหลือเราก็จะเต็มใจนะครับแสดงความเต็มใจจะช่วยนะครับบอกว่าเอ้ยฉันเต็มใจจะช่วยนะเธอนะครับอ่า ถ้าทำเรื่องนี้นะฉันเต็มใจจะช่วยฉัน อะไรครับ ฉันทำเรื่องนี้ฉันหาคนนี้ให้ฉันให้ข้อมูลให้นะครับหรือนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็มาติดต่อฉันได้นะแสดงว่าก่อนที่เขาจะพูดตรงนี้เขาต้องมีความต้องการจะช่วยก่อนนะครับทีนี้ อันนี้ก็คือ reflective measurement model นะครับดังนั้นตัวแปรแฝงเกิดขึ้นก่อนครับ latent เนี่ยเกิดขึ้นก่อนเป็น x ส่วนตัวนี้เป็น y ครับนะฮะตัวชี้วัดเป็น y ในขณะที่นะครับอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าตัวนี้มันจะไม่มี error term นะนะครับไม่มี error term ทีนี้อีกแบบหนึ่งที่เป็น formative นะครับก็คือ ตัวชี้วัดนั้นเกิดขึ้นก่อนแล้วส่งผลต่อตัวแปรแฝงนะครับ ช่วยประเมินช่วยชี้แจงนะครับอ อยู่เฉยๆเราบอกว่าถ้าเกิดมีพนักงานเขาบอกว่าเดี๋ยวฉันจะประเมินงานให้เธอให้อ่ะถามว่า มันเป็นลักษณะแบบ formative เอ่อ reflective ไหมไม่ใช่นะมันเป็นลักษณะแบบ formative มากกว่านะครับ ดังนั้นนะครับลักษณะนะครับบางตัวเนี่ยมันเหมาะสำหรับจำแนกเป็น formative measurement model บางตัวก็เป็น formative แบบนี้มันเป็น mix กันเหตุผลทำไมถึงเป็น mix เพราะว่าไอ้ชุดคำถามเนี่ยนะครับ content เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ SEM มันออกแบบมาสำหรับยกตัวอย่างเช่น regression อย่างเงี้ยนะครับมาวัด regression regression ก็ไม่มีเงื่อนไขว่าจะต้องมีมาตรวัดเป็น formative มาตรวัดเป็น formative หรือ reflective ดังนั้นมันสามารถปนเปกันได้นะครับในกรณีที่เป็น regression ใช่ไหมครับอพอเราไปใช้ SEM นะครับใช้ SEM มีเงื่อนไข นะครับเงื่อนไขก็เกิดขึ้นมาว่าอ่ะมาตรวัดจะต้องเป็นแบบ reflective measurement model นะครับเพื่อที่จะดึง error term ออกมาได้นะครับอ่ะ แต่ formative เป็นไงครับอ่าไม่ได้นะ formative ไม่ได้นะครับ อ่า formative มันจะไม่ไม่มีการดึง error term ออกนะครับแต่ error term มันจะโผล่อยู่ที่ตัวแปรแฝงนะครับตัวนี้มันจะต้องมี error term ติดมาเห็นไหมครับอ่าแต่ไม่ได้ใส่เข้าไปนะนะครับอ่าตัวนี้สีฟ้าๆเนี่ยมันต้องมี error term นะนะครับทีนี้ในลักษณะนี้มันจะเป็นลักษณะแบบ formative measurement model ก็คือว่า พวก action พวกนี้นะครับมันส่งผลต่อการช่วยเหลือนะครับตัวนี้เกิดขึ้นก่อนตัวนี้เกิดขึ้นภายหลังนะครับตัวนี้ต้องเกิดขึ้นก่อนตัวนี้เกิดขึ้นภายหลังส่วนตัวนี้เกิดขึ้นก่อนตัวนี้เกิดขึ้นภายหลังนะครับในลักษณะนี้นะถึงจะเป็น reflective กับ formative นะครับดังนั้นมาตรวัดหนึ่งๆนะครับ หรือ content หนึ่งๆเราบอกไม่ได้ว่าเป็นมาตรวัดสำหรับ SEM ไหมนะครับดังนั้นเราจำเป็นจะต้องมาจำแนกให้ดีๆนะนะครับอันนี้ก็คือส่วนของมาตรวัดของ SEM นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ในสองช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ